ตอนพูดภาษาอังกฤษบ่ได้ ไปอยู่อังกฤษแล้วปรับตัวจั่งใด เอาอีหลีเด้ สิ่งที่เรียนมาก็บ่ได้ใช้ สิ่งที่ใช้เราก็บ่ได้เรียนนำ ตอนนู้นเห็นชัดๆเลย ทักทายชาวบ้านเรียนมาตลอด Hi Hello สวัสดี ถูกไหมคะ ที่อังกฤษนี่มาถึง Hiya สวัสดี แล้วท่องมาตลอดเด้ ขอบคุณ Thank you อยู่อังกฤษนี่ Cheers บ่ได้หยาบคายเด้อ เขาพูดอย่างงี้อีหลีเด้ แปลว่าขอบคุณ แต่เอาอีหลีเด้ หลายคนออกเสียงคำว่า thank you บ่ได้ มันบ่แม่น thank you thank you เคยไปช่วยคุณแม่สอนเด็กน้อยเด้ เขาก็แกล้งหนูเด้ Thank you ว่าซั่น ลิ้นออกมาให้ถูกเด้ Thank you Thank you บ่แม่น thank you จั่งซี้บ่ได้ แล้วเวลาตอบรับคำขอบคุณว่า ไม่เป็นไร ท่องมาว่า You're welcome เคยออกเสียงว่า You are welcome บ่ได้เว้าเล่นเด้ หนูออกเสียงจั่งซี้อีหลีเด้ มันคือ You are welcome ไม่เป็นไรนะ อยู่อังกฤษนี่ส่วนมากนี่ No worries Anytime Not at all That's alright นี่ก็ได้ยินบ่อยเลยเด้ แต่ส่วนมากหนูสิใช้ว่า That's alright ไม่เป็นไรหรอก อีกอันหนึ่งที่ชัดเลย ตอนนั้นอยู่กับหมู่ฝรั่งผู้ชาย หล่อนำ มีแต่หมู่ฝรั่งผู้ชายเด้ อย่าว่าเด้อ มีลูกมีเต้าหมดแล้ว อย่ามาหาขอคอนแทคเด้ เขาบอกหนู I will give you a ring tomorrow งงเด้ จะมาให้แหวนอะไรอะ คือแบบจะขอหมั้นเหรอ give you a ring ว่าเงี้ย ก็ท่องมา give ให้ ring แหวน I'll give you a ring tomorrow เขาก็ Do you like me? คุณชอบเหรอเนี่ย เอาจริง เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานมาชอบอะไรตอนนี้ บ่แม่นเด้ Give somebody a ring มันคือ to make a phone call to someone เดี๋ยวสิโทรหา I will give you a ring เดี๋ยวโทรหานะ หน้าแตก บ่ได้เตรียมตัวไปนี่พลาดเลยเด้ แล้วจะปรับตัวยังไง ก่อนสิไปต่างประเทศนี่เตรียมตัวไว้แน่สัก 1 เดือน เรียนคำศัพท์ กลุ่มคำศัพท์ วลี สำนวนที่ใช้บ่อยใช้จริง เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องใช้ เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องไปทำงาน แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนใช้บ่อยอะคริส ง่ายสุดเลย Bedtime stories นิทานก่อนนอน มันอาจสิง่ายเหมือนเด็กเรียนจั่งซี้แม่นบ่ แต่เรื่องง่ายๆ เรายังใช้ไม่เป็นกันเลย ดังนั้นมาเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก่อน คริสดูหนังช่วยไหม หนังก็ช่วย เราจะหาประโยคที่ใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันได้บ่อยในหนังในละครนะคะ เขาจะใช้ศัพท์ยาก แล้วก็พูดเร็วนำ มีเพลงก็ได้นำ มันจะได้ประโยคที่น่าสนใจที่เขาใช้บ่อย นั่นดึงกลุ่มคำศัพท์แล้วก็ประโยคมาฝึกใช้ กล้าออกไปใช้จริงกับฝรั่ง บ่รู้บ่เข้าใจก็ต้องกล้าถามเขาเด้ ฝึกทุกวันเด้ สิมาเล่าว่าฝึกจั่งใดบ้าง